ต้องไปและต้องไปด้วยวิธีนี้แต่ผมจะไปกับคนของผม
อ่ะ ครับ ครับอ้าว
ครับ
ผมสองคน
อ้าว
หลังจากที่สามคนผมสามคนเราจะไปกัน
สามสามสาม
หลังจากที่เราไปปารีสเสร็จ
เออ
เราก็จะเดินทางต่อไปฮ่องกงด้วยวิธีนี้
อ๋อแล้วแต่พี่เลยแล้วแต่พี่เลย
<laughs>
เพราะวันนี้ผมจะเดินทางไปกับแกงส้มเดอะสตาร์ครับ
นี่
เออ
แกงส้มมาผู้ชายนะอยากไปก็ไป
เออ
พวกฉันไปหญิงเพียบ
แกงส้มตามสบายก่อน
เพราะว่าที่ว่าหญิงเพียบเนี่ยมีคุณแม่ไปด้วย
มา อ๋อ
คุณแม่ไปด้วยไปกันเต็มเลย
อ่ะ
ใช่ครับแล้ว
นะครับวันนี้แกงส้มนะฮะสุดท้ายของเราครับผม
ฮะ
เป็นยังไงวันนี้
กำลังจะมีคอนเสิร์ตนะฮะคอนเสิร์ต
โอ้
10 Years of Love The Star in Concert นะฮะ
ครับ
รวม 50 ศิลปินของ The Star นะครับ
ยิ่งใหญ่มากนะ 50
ส่วนเรื่องตั๋วไม่ต้องถาม
ครับ
ครับ
หมดไปที่เรียบร้อยแล้ว
หมดเรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อย
เพราะว่าโดยเฉพาะแฟนคลับของแต่ละรุ่นแต่ละรุ่น
โอ้โห
โอ้โหครบ
แต่ละคน
ครับ
นะของแกงส้มนี่ก็ไปครึ่งหนึ่งแล้วมั้ง
ใช่
อ่า
แล้วผมจะบอกให้50คนนี้ท่านผู้ชมนะไม่มีอะไรจะยิ่งใหญ่เท่านี้เพียบเท่านี้แล้วนะ
ครับ
เรื่องบัตรผมยังไม่แน่ใจอาจจะยังมีเหลืออยู่บ้างผมไม่รู้นะฮะไม่รู้แต่นี่เรียนสุดยอดท่านผู้ชมร้องคนเดียวอีก49คน
อ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
นั่งดู
ไม่ใช่ครับ
50เขาก็ช่วยกัน
นี่ไง
50 ร้องหมด
แจมช่วยกันร้อง
ก็
แต่คืนนี้นี่แกงส้มเดอะสตาร์ครับ
ร้องไหมจะร้องไหม
เพลงความรักสวยงามเสมอครับ
อ่า
นี่
บนเวทีแห่งนี้เลยครับ
คืนนี้นอนหลับฝันดีมีความสุขทุกคนจนกว่าจะพบกันใหม่ในวันจันทร์หน้าเราทั้งสี่ลาไปก่อนราตรีสวัสดิ์ครับ
สวัสดีครับ
หากความรักเป็นดังเพลงเธอก็คงเป็นเพลงรักเพลงหนึ่ง ที่ฟังแล้วซึ้งใจหากความรักเหมือนหนังสือเธอก็คือเล่มที่ฉัน ไม่เคยเบื่อจะเปิดอ่านข้างในหากรักคือการเดินทางเธอก็เป็นดังจุดหมายปลายทางไม่ว่าไกลหรือไกลหากความรักคือดวงดาวเธอก็คือดาวดวงนั้น ที่ส่องนำทางให้ฉันก้าวไป อาจเป็นหยาดฝนอาจเป็นสายน้ำเย็น ที่คอยชโลมใจ อาจเป็นความจริงอาจเป็นความฝันอาจจะคือหัวใจ หมื่นพันนิยามคำว่ารักสวยงามเสมอ ด้วยความรักที่ได้จากเธอ เปลี่ยนชีวิตฉัน มาเกินกว่าฝันที่เคยดูมันไกล อีกกี่นิยามคำว่ารักจะแปล เช่นไร แต่คำนี้ที่ฉันเข้าใจ คำว่ารักนั้น คงไม่มีความหมายถ้าไม่ใช่มันไป กับ เธอ ถ้าโลกนี้ไม่มีเธอคงมีเธอจะมีความหมายที่ยิ่งใหญ่ ไม่ว่ารักหรืออะไรเธอเท่านั้นที่เป็นทุกๆอย่าง และเป็นทั้งหัวใจ หมื่นพันนิยามคำว่ารักสวยงามเสมอ ด้วยความรักที่ได้จากเธอ เปลี่ยนชีวิตฉัน มาเกินกว่าฝันที่เคยดูมันไกล อีกกี่นิยามคำว่ารักจะแปลเช่นไร แต่คำนี้ที่ฉันเข้าใจ คำว่ารักนั้น คงไม่มีความหมายถ้าไม่ใช่มันไป กับ เธอ ทุกความรักที่ฉันมีฉันจะขอมอบเพลงนี้ตอบแทนทุกความหมาย หมื่นพันนิยามคำว่ารักสวยงามเสมอ ด้วยความรักที่ได้จากเธอ เปลี่ยนชีวิตฉัน มาเกินกว่าฝันที่เคยดูเหมือนไกล อีกกี่นิยามคำว่ารักจะแปล เช่นไร แต่คำนี้ที่ฉันเข้าใจ คำว่ารักนั้น คงไม่มีความหมายถ้าไม่ใช่มันไป กับ เธอ